เฮ้ย แล้วทำไมเขายืนไม่ขยับงั้นอ่ะ
ให้เขายืนเป็นชั่วโมงอ่ะพอเราเอามือไปแตะเขาเนี่ยเขาจะเดินได้ก็มีความรู้สึกว่าสงสารเขามาก
เกี่ยวกับเขา อืม เขาบ่อยไหมครับ
เจอแทบทุกวันน่ะลูกแทบทุกวัน
อืมเขาอยู่แถวนี้เหรอครับ
ป้าไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนแต่ว่าแต่ว่ามีฝรั่งเหมือนว่ารู้จักเขาแล้วค่อยเลี้ยงข้าวเขา แล้วก็มาเหมือนกับว่า
อ๋อ
เวลาเขาหิวข้าวก็จะมา
อืม
เพ่นพ่านอยู่แถวนี้แล้วก็คอยฝรั่งลงมาฝรั่งลงมาเขาก็จะ
อืม อืม
พามากินข้าวร้านป้าไง
เจอเขาช่วงไหนที่เจอบ่อยอ่ะ
บางทีก็ประมาณเย็นๆน่ะ
อืม
เย็นๆน่ะ
อืมรู้สึกไงบ้างครับป้าเกี่ยวกับเขา
ก็มีความรู้สึกว่าสงสารเขามากอ่ะทีนี้ป้าก็บอกบอกไอ้ไอ้ชาวต่างชาติที่เคยมาเลี้ยงข้าวเขาว่าให้ช่วยเหลือน้องหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยยังไงเพราะว่า
อืม อืมอืม อืม
เหมือนกับว่าน้องเขา เวลา คุยอะไรด้วยน้องเขาก็ไม่ตอบไม่โต้อะไรแล้วก็เขาก็เป็นต่างชาติแล้วไม่เขาไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ป้าเคยเคยคิดอยู่ว่าจะให้เหมือนถ้ามีหมอมีอะไรมากินข้าวที่นี่ก็จะให้หมอน่ะช่วยจับช่วยรักษาหน่อยได้ไหมหรือยังไง
อืมเขาเขาเดินคนเดียวประจำหรือมีคนอื่นเดินด้วยเขา
เล่นคนเดียวค่ะแล้วก็มันมีเหมือนกับว่า
อ๋อ
มันมีเหมือนผู้หญิงที่เขาทำงานตามบาร์ตามอะไรนะเขาบอกว่าน้องเขาอาจจะโดนของ
อื
แต่ว่าเราพูดไปแล้วคนก็จะว่าเราอะไรอย่างเงี้ยไง
ม อืม แล้วความคิดป้าเขาเขาเขาเป็นยังไง
ป้าคิดว่า เพราะว่าตอนนี้มันโควิดใช่ไหม
อืม
เขาอาจจะช็อกอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะแบบว่า อาจจะหาหมุนเงินไม่ทันหรือหาเงินไม่ทันแล้วมันก็เหมือนกับว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าถ้าคนไม่แข็งพอมันจะช็อกอ่ะมันจะช็อกพอช็อกเสร็จแล้วมันจะเป็นประสาทเลยอ่ะลูก
อืม อืม
ป้าคิดว่านะถ้าถ้าเราไม่คิดแบบไสยศาสตร์นะแต่ถ้าว่าคิดเป็นไสยศาสตร์ก็เหมือนว่าน้องเขาอาจจะโดนอะไรสักอย่างนึงเพราะน้องเขาชอบเข้าไปในป่านี่นะเห็นเขาพูด
อ๋อ
ป้าเคยมีวินมอเตอร์ไซค์มาบอกป้าว่าน้องเขาเข้าไปอยู่ในป่า
อืม
แต่ป้าสงสารเขาที่ไม่ช่วยเขาไม่ได้เวลาเขาพูดสั่งอาหารป้าเขาพูดแข็งมากมากนะเขาพูดเหมือนกับว่า
อืม อืม
ยายเขาเรียกป้ายายยายจ๋า ข้าวจานนึงใส่ตับด้วยนะแต่พูดจาไม่มี ไม่มีสัมมาคารวะพูด
อืม
พูดแข็งๆน่ะพูดเหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราจะไปพูดว่าโดนของโดนผีสิงหรืออะไรมันก็จะ มันคนเขาก็จะหัวเราะเราแต่ว่า ก็คิดว่ามันคนเราจิตใจมันหลายๆอย่างอ่ะก็ก็ดูไม่ออก
แต่ก็แต่เขามากินข้าวร้านป้าบ่อย
บ่อยค่ะแทบทุกวันมีวันนี้ยังไม่ได้มา
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นอ๋อ
น้องน้องต้องบอกน้องเขาเลยว่าถ้าหิวข้าวน่ะหนูมากินกับป้าเลยไม่มีตังก็มากินได้เพราะว่า
อืม
แต่มีน้องอีกคนนึงเขาบอกว่าถ้าหมดโควิดแล้วนะเนี่ยน้องก็โดนข่มขืนแน่เลยโดนแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงลักษณะเป็นยังไงครับหน้าตา
ก็ดูดีนะก็เหมือนในใน
อืม
TikTok อะค่ะก็ดูดีดูหุ่นดีดู
อืม
ก็เหมือนผู้หญิงบ้านนอกเราทั่วไปนะคะ ก็เป็นผู้หญิงแบบบ้านๆนะไม่ได้ผู้หญิงแบบไม่ได้เสริมอะไรไม่ได้มีอะไรธรรมดา
อืม